การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพร เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน ผู้รับบริการสามารถเดินทางมาสำนักงานด้วยรถสองแถว ซึ่งวิ่งผ่านหน้าสำนักงาน หรือจะใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็สะดวกเช่นเดียวกัน โดยได้ติดป้ายแสดงระบบขนส่งสาธารณะ และเบอร์ติดต่อไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัดเจน ทั้งนี้ยังสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งสำนักงานได้จาก Google Map และ Citizen Info กปภ.สาขาชุมพร ได้ดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสำนักงาน จัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ และจุดลงทะเบียนไทยชนะ ทำความสะอาดฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือแอลกอฮอล์ ในพื้นที่จุดบริการและอุปกรณ์สำนักงาน กำจัดขยะทุกวันเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อโรค และกำหนดจุดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ของทุกจุดบริการที่มีที่นั่งหรือยืนต่อคิว มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยแสดงป้ายเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัดเจน ในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการนั้น กปภ.สาขาชุมพร มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังและระบบการให้บริการ โดยคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการของประชาชน แบ่งการให้บริการและเจ้าหน้าที่ในแต่ละจุดชัดเจนครอบคลุมทุกธุรกรรมของกปภ.ทั้งนี้ได้เข้าร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ภายใต้โครงการ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้ขอรับบริการสาธารณูปโภคพื้นฐาน ทั้งสามหน่วยงานครบจบในที่เดียว จัดขนาดพื้นที่และการออกแบบจัดวางเอกสาร เพื่อความสะดวกของพนักงานในการให้บริการ ติดสัญลักษณ์เหลืองดำในทุกจุดต่างระดับ ติดตั้งราวจับ ราวกั้น และอุปกรณ์ป้องกันภัยต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการ รวมทั้งได้จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอทั่วถึงทั้งสำนักงาน นอกจากนี้ยังจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามความเหมาะสมเช่น ที่จอดรถสำหรับลูกค้า เก้าอี้นั่งพักรอ จุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ จุดบริการน้ำดื่ม จุดบริการหนังสือพิมพ์ จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ และบริการโทรศัพท์ฟรีเป็นต้น ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ คือ แสดงสัญลักษณ์เหลืองดำในทุกจุดต่างระดับและจุดอันตราย จัดที่จอดรถลูกค้าให้เป็นสัดส่วน ขยายเวลาเปิดรับบริการชำระค่าน้ำ โดยไม่หยุดพักกลางวัน บริการช่องทางด่วนสำหรับชำระค่าน้ำ และแสดงผังขั้นตอนการรับบริการเพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบ ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการแยกห้องน้ำชายหญิง มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อผู้พิการและผู้สูงอายุ กปภ.สาขาชุมพร มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำในการให้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาในการให้บริการหลังจากรับบริการแล้วเสร็จผู้รับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจได้ในทุกเคาน์เตอร์ซึ่งกปภ.สาขาชุมพรจะนำผลประเมินความพึงพอใจนี้ไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้านการจัดการข้อร้องเรียนกปภ.สาขาชุมพรมีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน สิบเอ็ด ช่องทาง มีช่องทางที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงได้แก่ กลุ่มไลน์แจ้งข่าวสารกปภ.สาขาชุมพร Facebook Page การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชุมพร และศูนย์ประปาทันใจ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 ห้า เก้า ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตอบสนองโดยทันทีที่มีการร้องเรียน หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนแล้ว ผู้รับผิดชอบจะบันทึกประเด็นปัญหาข้อร้องเรียนลงในระบบ โอ ไอ เอส และประสานงานส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขและติดตามความคืบหน้า แล้วทำการยุติปัญหาข้อร้องเรียน ตามกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนของกปภ.จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปสอบถามความพึงพอใจจากการให้บริการ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการต่อไป โดยภาพรวมในปีที่ผ่านมากปภ.สาขาชุมพร สามารถยุติข้อร้องเรียนได้ตาม เอส แอล เอ ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามสาม อย่างไรก็ตาม ผู้รับบริการสามารถร้องเรียนโดยตรงไปยังผู้จัดการกปภ.สาขา ผ่านช่องทางติดต่อที่ระบุไว้ชัดเจนณสำนักงาน นวัตกรรมในการให้บริการที่ผ่านมาเมื่อเกิดเหตุท่อแตกรั่ว พื้นที่โซนสูงและพื้นที่ปลายเส้นท่อจะได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำไหลอ่อนหรือหยุดไหล ประกอบกับพื้นที่โซนดังกล่าวอยู่ห่างไกลจากสถานีจ่ายน้ำ หากไฟฟ้า booster pump ดับผู้ปฏิบัติงานจะไม่สามารถทราบได้จนกว่าจะมีการร้องเรียนเข้ามา ดังนั้นเพื่อลดข้อร้องเรียนดังกล่าว งานผลิตจึงออกแบบระบบตรวจสอบและควบคุมการจ่ายน้ำประปาแบบอัจฉริยะ ซึ่งใช้ข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม เอ มาวิเคราะห์การจ่ายน้ำประปาในพื้นที่ และติดตั้งอุปกรณ์วัดแรงดันปลายเส้นท่อ เพื่อตรวจสอบแรงดันบริเวณปลายเส้นท่อ และสถานะการทำงานของมอเตอร์เครื่องสูบน้ำ และระบบไฟฟ้าที่สถานีเพิ่มแรงดัน หากน้ำไหลอ่อนหรือแรงดันน้ำผิดปกติ อุปกรณ์วัดแรงดันจะส่งสัญญาณรูปแบบข้อความเข้ากลุ่มไลน์ของระบบทันที เจ้าหน้าที่จึงสามารถตรวจเช็คแรงดัน และสถานะการทำงานของ booster pump จากห้องควบคุม เพื่อแจ้งผู้เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการแก้ไขได้ทันที พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้น้ำรับทราบ เพื่อลดข้อร้องเรียน และลดอัตราการเกิดน้ำสูญเสียที่เกิดขึ้น การให้บริการออนไลน์ของกปภ.ภายใต้แนวคิด พี ดับเบิลยู เอ Always On เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกับกปภ.ได้สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ผ่าน สาม ช่องทางหลักได้แก่ หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ Line Official Line ไอ ดี แอท พี ดับเบิลยู เอ Thailand สอง Mobile Application พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง สาม เว็บไซต์กปภ. ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กปภ.สาขาชุมพร ได้เดินหน้าขับเคลื่อนองค์กรในการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมในการให้บริการ โดยสนับสนุนบุคลากรในสังกัด ด้านการคิดค้นและพัฒนาออกแบบการให้บริการต่างๆ เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้รับบริการมาอย่างต่อเนื่อง การันตีด้วยรางวัลนวัตกรรมของกปภ.และนวัตกรรมดีเด่นในกลุ่ม คิว ซี ซี มากมาย และต่อจากนี้เราจะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการให้บริการต่อไป เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่เป็นเลิศด้านการให้บริการอย่างแท้จริง